คืนผวา ล่ากระสือคลั่ง ตอนจบ ประพันธ์โดย ร้อยหนาม นางแวว ทั้งโอดครวญ ทั้งฟูมฟายอย่างเจ็บแค้น แต่กลับไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา จากริมฝีปากของชายฉกรรจ์ทั้งห้าคน ที่ยืนจ้องหน้ากันไปมาอย่างสับสน เอ็งฆ่าเด็กทำไมวะ ทิดเข้ม ทิดสนถามออกมาเสียงสั่นเทา อย่างสำนึกผิด แต่ทิดเข้มที่คล้ายกลับคืนสู่ความเยือกเย็น ค่อยๆตอบกลับมาว่า ข้าไม่ได้ตั้งใจ ที่จะฆ่ามันหรอกวะ ข้าแค่พลั้งมือไปเท่านั้น แต่ไหนๆ เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แล้ว พวกเราก็จัดการ เผาพวกมัน ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกไปเสียด้วยกัน พร้อมๆกับบ้านหลังนี้เลย มันตอบออกมา คล้ายเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ทิดสนแย้งออกมาอย่างไม่เห็นด้วย มันจะโหดเหี้ยมอำมหิตเกินไปแล้วนะทิดเข้ม ทิดเด่นกับลูกสาวของมันไม่ได้ผิดอะไรด้วย ทิดสนยังกล่าวไม่จบประโยค ทิดเข้มก็ชิงกระแทกเสียงกล้าว แทรกออกมาเสียก่อนว่า แล้วเองใช้ข้าทำยังไงวะไอ้ทิดสน ยังไงไอ้เด่นกับลูกมันก็ตายไปแล้ว และนางแววผีกระสือนี่ เรายิ่งต้องฆ่ามันเสีย ก่อนที่มันจะหลุดออกไปโพลธนา บอกกล่าวกับทุกคน ว่าพวกเราทั้งห้าคนเป็นฆาตกร หากนางผีกระสือมันหลุดออกไปได้ ข้ารับรองว่า พวกเราทุกคนแย่แน่ๆ มันก็จริงอย่างที่ทิดเข้มมันพูดนะทิดสน เราจะปล่อยให้นางผีกระสือ หลุดรอดออกไปไม่ได้เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นพวกเราเดือดร้อนแน่ ทิดเปล่งกล่าวออกมาอย่างเห็นด้วย จ้องมองไปที่ใบหน้าของทิดสน พร้อมๆกับไอ้ต้นและไอ้อิม ที่ยืนตัวสั่นงันงกด้วยความหวาดกลัว แล้วเรื่องทิดเด่นถูกฆ่าตาย พร้อมๆกับลูกของมันล่ะ เองจะแก้ตัวกับชาวบ้านยังไง ทิดสนแย้งออกมาอย่างมึนงง เพราะหวาดกลัวต่อความผิดที่ได้ก่อร่วมกัน หากมีใครถาม พวกเราก็จะบอกว่า ตอนที่พวกเราบุกเข้ามา ไล่จับผีกระสือนางแวว มันเห็นจวนตัวจึงถอดหัวหลบหนีไป ทิ้งร่างที่ไร้หัวเอาไว้ ส่วนไอ้เด่น เมื่อมันเห็นเมียมันเป็นผีกระสือ มันจึงหอบลูกหลบหนีไป ด้วยความอับอาย จากนั้นพวกเราจึงเผาบ้านของมัน ไปพร้อมๆกับร่างที่ไร้หัวของผีกระสือนางแวว เท่านี้ก็สิ้นเรื่องสิ้นราวแล้ว ไม่มีใครสงสัยต่อพวกเราอีก ทิดเข้มวางแผนออกมา เพื่อตะเตรียมความพลักพร้อม ให้ทุกคนได้ล่วงรู้ จะได้บอกกล่าวเป็นเสียงเดียวกัน เพื่ออำพรางความผิด เมื่อมันเห็นทุกคนนิ่งเงียบ ไม่มีใครโต้แย้งออกมา จึงสั่งการต่อไป ด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียดว่า เอาละเอาละ ทิดเปล่ง ทิดสน เอ็งสองคนไปลากตัวนางผีกระสือ มารวมกับศพของไอ้เด่น และลูกของมัน จะได้จัดการเผาพวกมัน เสียให้สิ้นซากกันไปเลย ทิดสนกับทิดเปล่ง ขยับร่างไปที่นางแวว ที่นอนสะอึกสะอื้นคร่ำครวญอย่างน่าเวทนา ฉุดลากร่างของหญิงสาว เข้ามาใกล้ศพของทิดเด่นอย่างเหี้ยมเกรียม แต่พลันนั้น ร่างของนางแวว ที่กำลังถูกมันทั้งสองคน ฉุดลากไปกับพื้นนั้น ร่างของนางแวว เริ่มสั่นสะท้านแข็งขืน จนคนทั้งสอง หันกลับมามองอย่างแปลกใจ แต่เมื่อเห็นร่าง ที่กำลังสั่นสะท้าน แข็งขืนของนางแวว ที่กำลังแข็งเกร็ง มันทั้งสอง จึงปลดปล่อยร่างของหญิงสาว ให้เป็นอิสระโดยความแตกตื่น ร่างของนางแวว เมื่อถูกทิ้งให้เป็นอิสระ ร่างของเธอดิ้นรนชักเกร็ง จากนั้นทุกคน ต่างเห็นชัดกับตาว่า ศีรษะของนางแวว ค่อยๆเคลื่อนขยับหลุดออกจากร่าง กลับกลายเป็นผีกระสือ ที่มีแต่หัวกับลำไส้ตับไต ลอยคว้างอยู่ในอากาศ ดวงไฟสีเขียวมน สว่างวูบวาบอยู่ใกล้ตำแหน่งของหัวใจ บัดเดียวลิบลี บัดเดียวสว่างวูบกลับไปมา ในตาที่เบิกโพลงอย่างโกรธแค้น จ้องมองที่ร่างของคนทั้งหมด อย่างอาฆาตมาตร้าย สะแยะริมฝีปาก จนเห็นเขี้ยวแหลมยาว อย่างน่าสยดสยองที่มุมปาก ไอ้เข้ม มึงตาย ผีกระสือนางแวว เค้นเสียงคำรามออกมาอย่างดุร้าย ลอยพุ่งเข้าหาร่างของทิดเข้ม ที่ยืนแตกตื่นตะลึงงันอย่างรวดเร็ว ทิดสน ที่ยืนอยู่ทางด้านข้าง ที่ตั้งสติได้รวดเร็ว สะบัดเหวี่ยงดาบในมือออกไป ที่ร่างของนางผีกระสือ ที่ลอยอยู่ในอากาศ แต่กลับผิดพลาดไปอย่างเฉียดฉิว เฮ้ย จัดการมันสิวะ อีผีกระสือมาเล่นงานกูแล้ว เสียงของทิดเข้ม ร้องออกมาเมื่อเห็นผีกระสือนางแวว พุ่งเข้ามาที่ร่างของมันอย่างรวดเร็ว มันยกปืนลูกซอง ที่อยู่ในมือขึ้นปิดป้อง แต่ผีกระสือนางแวว กลับลอยต่ำอ้าปาก กัดไปที่ข้อมือซ้ายของมัน อย่างเต็มแรงเต็มคมเขี้ยว โอ้ย ช่วยกูด้วย มันกัดกูแล้ว เสียงของทิดเข้ม กรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ทั้งสะบัดดิ้นรน ให้หลุดพ้นจากคมเขี้ยวที่แหลมคม แต่ก็ยังไม่สามารถสลัดหลุด จากเขี้ยวแหลมของผีกระสือนางแววได้ ทิดเปล่ง ที่ถือปืนลูกซองอยู่ กลับไม่กล้าที่จะลั่นไกออกไป เพราะเกรงที่จะยิงพลาด ทำร้ายทิดเข้ม ทิดสน จึงกระโดดเข้าไปที่ร่าง ที่กำลังชุลมุน เงื้อดาบขึ้นสูง หมายที่จะฟาดฟันลงไป ที่ร่างของผีกระสือ ให้ขาดออกเป็นสองท่อน หมายให้หัวและลำไส้ หลุดขาดออกจากกัน แต่ผีกระสือนางแวว กลับล่วงรู้ทันความคิดของทิดสน มันอ้าปากคายออกจากข้อมือของทิดเข้ม ลอยลิ่วออกไปทางประตูห้องนอน ที่ไอ้อิมและไอ้ต้นขวางอยู่ ด้วยแข้งขาที่สั่นเทา เมื่อมันลอยออกไปถึง จึงอ้าปากกัด ไปที่ลำคอของไอ้ต้นเต็มแรง แล้วกระชากอย่างรุนแรง จนเนื้อและหลอดลมขาดออก เป็นแผลเวอะหวะ เลือดสีแดงสด ไหลทะลักพุ่งสาดกระจายออกมาเต็มห้อง ไอ้ต้น มันล่ำร้องออกมาได้เพียงคำเดียว ร่างก็ล้มลงกับพื้น ดิ้นรนไปมาอย่างเจ็บปวดทุรนทุราย จากนั้น จึงแน่นิ่งสิ้นใจตายไปอย่างทรมาน เมื่อร่างของไอ้ต้นล้มลง ผีกระสือนางแวว จึงลอยพุ่งร่างออกไปทางหน้าต่างอย่างรวดเร็ว คนที่เหลือ พากันกรูออกมาจากห้อง ทิดเป่งและทิดเข้ม ที่มีปืนลูกซองอยู่ในมือ พากันยิงไปที่ส่วนหัว ของผีกระสือนางแววอย่างโกรธแค้น เสียงปืนลูกซองดังขึ้นสองนัด จากปืนทั้งสองกระบอก แต่กลับไม่มีนัดไหน ที่สามารถทำร้ายผีกระสือนางแววได้ เพราะร่างของมัน ลอยลิ่วออกไปทางหน้าต่าง หลบหนีออกไปได้อย่างคล่องแคล่ว เมื่อเห็นผีกระสือนางแวว หลบหนีออกไปได้ ทิดเข้ม จึงร้องสั่งการออกมา เสียงดังอย่างร้อนรน เฮ้ย ทิดเปง เอ็งไปกับข้า ไปตามล่านางผีกระสืออีแววด้วยกัน ส่วนเอ็ง ทิดสนกับไอ้อิม ช่วยกันเอาศพของไอ้ต้นออกไป จากนั้นเอ็งสองคน ช่วยกันเผาบ้านของมัน ให้เหลือเพียงเถ้าถ่าน และอย่าให้ใคร เห็นศพของไอ้เด่นกับลูกของมันเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นพวกเราจะเดือดร้อนกันหมด ทิดสนกับไอ้อิม รับคำออกมาอย่างเข้าใจ จากนั้น จึงช่วยกันนำร่างของไอ้ต้น ออกไปจากบ้านอย่างทุลักทุเล ส่วนทิดเข้มกับทิดเปล่ง ต่างพากันเร่งฝีเท้า ติดตามผีกระสือนางแววไปอย่างไม่ลดละ เมื่อมันสองคนจากไปไม่นาน บ้านของทิดเด่นก็ถูกเพลิงเผาผลาญจนลุกโชนโชติช่วง สว่างไสวเจิดจ้า ท่ามกลางรัตติกาล ผีกระสือนางแวว ลอยพุ่งไปอย่างรวดเร็ว แต่นางแววไม่ได้หลบหนี อย่างที่พวกของทิดเข้มเข้าใจ แต่เนื่องด้วยความคลั่งแคลน กลับพุ่งลัดเลาะ ผ่านต้นไม้พงหญ้า ตรงไปที่บ้านของทิดเข้มอย่างรวดเร็ว นั่นไง มันอยู่ทางนั้น ตามมันไปเร็วทิดเข้ม เสียงของทิดเปล่งที่วิ่งอยู่นำหน้าร้องเร่งออกมา เมื่อเห็นแสงสีเขียวมนของผีกระสือนางแวว ลอยกระพริบอยู่ห่างไกล ผีกระสือนางแวว เมื่อลอยมาถึงบ้านของทิดเข้ม มันลอยพุ่งเข้าไปทางหน้าต่างที่เปิดอ้าออกอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้ามาถึงในบ้าน มันกลาดสายตามองไปรอบบริเวณ ภายในตัวบ้านที่มืดสนิท มีเพียงแสงไฟที่กระพริบวูบวาบจากตัวของมันเท่านั้น ที่เปล่งแสงเรื่อเรืองออกมา ผีกระสือนางแวว พุ่งตรงไปที่โอ่งน้ำใบขนาดย่อม ที่ตั้งอยู่กลางบ้าน และใช้แผ่นไม้กระดานบางๆ ตัดเป็นวงกลม ปิดอยู่เหนือปากโอ่งเป็นฝาปิด เมื่อผีกระสือนางแวว ลอยเข้าไปใกล้ มันใช้หัวค่อยๆดันแผ่นไม้ที่เป็นฝาโอ่งออกทีละน้อย เมื่อมีช่องว่างเพียงเล็กน้อย จึงถมน้ำลายลงไปในน้ำที่อยู่ภายในโอ่งหลายคำ แต่เมื่อผีกระสือนางแวว ได้ยินเสียงเดินที่เหยียบย่ำขึ้นมาทางบันได ร่างของผีกระสือจึงรีบลอยพุ่งทะลาออกไปทางหน้าต่างอย่างรวดเร็ว ผู้ที่เดินขึ้นมาคือทิดเข้ม มันเปิดประตูออกมาอย่างรวดเร็ว เมื่อครู่มันติดตามผีกระสือนางแววมา จนเห็นแสงของมันลอยเข้ามาในบ้านของตน จึงรีบติดตามขึ้นมาอย่างร้อนรน มันเหลียวมองฝ่าความมืดไปรอบบริเวณอย่างระมัดระวัง เมื่อไม่เห็นสิ่งผิดปกติ จึงคลายใจลง แต่ก่อนที่มันจะหันหลังกลับเดินลงไป เพื่อติดตามกระสือนางแววต่อไป ประตูห้องนอนของมันก็ถูกเปิดออกอย่างแผ่วเบา อ้าว จำปา เอ็งออกมาทำไม มันหันไปมอง จึงเห็นจำปา เมียท้องแก่ใกล้คลอดของมัน เปิดประตูออกมาจากห้องนอน ใช้มือกุมท้องที่ใหญ่โต เคลื่อนไหวได้ไม่สะดวกนัก แต่ก็ตอบคำถามออกมาว่า ฉันได้ยินเสียงขึ้นบันได และเสียงเปิดประตูจ้ะ ฉันเลยออกมาดู พี่กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ จำปากล่าวออกมา ทิดเข้มจึงกล่าวกลบเกลื่อนออกไปว่า ข้าไปตามล่าผีกระสือน่ะ พอดีผ่านมาทางนี้ เลยแวะเข้ามาดู แล้วพ่อกับแม่นอนแล้วเหรอจำปา มันถามถึงผู้ใหญ่คาม ผู้เป็นพ่อ และนางสร้อยผู้เป็นแม่ของมัน นี่มันดึกมากแล้วนะพี่เข้ม อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเช้าแล้ว พ่อกับแม่หลับกันหมดแล้วล่ะจ้า จำปาตอบออกมา ทิดเข้มพยักหน้าออกมา แล้วจึงตัดบทออกมาว่า เออ เอ็งกลับเข้าไปนอนเสียเถอะจำปา เดี๋ยวอีกครู่ข้าก็จะกลับมา จะออกไปล่าผีกระสืออีกสักครู่ จ้ะพี่ เดี๋ยวฉันขอไปกินน้ำก่อน แล้วจะกลับเข้าไปนอนนะจ๊ะ จำปาตอบรับคำ คล้อยตามออกมา ทิดเข้มได้ยินดังนั้น จึงรีบกุลีกุจอ ตรงไปที่โอ่งน้ำกิน ที่ตั้งอยู่กลางบ้าน และกล่าวออกมาว่า ไม่ต้องเดินมาหรอก มันมืด ยิ่งท้องแก่เดินเหินไม่สะดวก เดี๋ยวจะสะดุดหกล้มเอา เดี๋ยวข้าตักน้ำให้เอง มันกล่าวแล้ว จึงเดินตรงไปที่โอ่งน้ำกิน ใช้ขันใบเล็กๆ ที่วางอยู่บนฝาโอ่งตักน้ำขึ้นมา พลางบ่นพึมพำ ใครกันกินน้ำแล้วปิดฝาไม่สนิท เดี๋ยวจิ้งจกตุ๊กแกก็ลงไป ไม่รอบคอบกันเลย จากนั้นจึงเดินตรงไปหาจำปา เมียท้องแก่ของตน แล้วยื่นขันน้ำส่งให้ดื่ม จำปายื่นมือออกไปรับขันน้ำมาดื่ม อย่างกระหาย เมื่อทิดเข้มรับขันน้ำกลับมาแล้ว จึงเดินไปวางเอาไว้ที่ฝาโอ่งตามเดิม เมื่อไล่ให้จำปาเข้าห้องนอนแล้ว มันจึงเดินลงไปจากบ้านอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมันลงมาจากบ้าน กลับไม่เห็นร่างของทิดเปล่ง ที่มันสั่งให้ยืนรออยู่ทางด้านล่าง มันเหลียวมองหาร่างของเพื่อนอย่างแปลกใจ แต่พลันนั้นกลับได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดของทิดเปล่ง ดังแว่วเข้ามา ห่างจากหลังบ้านของตนไม่ไกลมากนัก เฮ้ย ทิดเปล่ง ทิดเข้มร้องออกมาได้เพียงเท่านั้น จึงรีบวิ่งติดตามเสียงไปทันควัน เพราะเกรงจะเกิดอันตรายกับทิดเปล่ง แต่เมื่อไปถึง จึงพบเห็นร่างของทิดเปล่ง นอนตายตาเหลือกลาน ที่ลำคอเป็นแผลถูกกัดกระชาก จนเนื้อบริเวณลำคอหลุดหายออกไปเป็นบาดแผลฉกรรจ์ คล้ายกับศพของไอ้ต้นไม่ผิดเพี้ยน ทิดเปล่ง ทิดเข้มอุทานออกมาอย่างแตกตื่น แต่เมื่อเห็นดวงไฟสีเขียวมน ที่วูบว่ากำลังลอยหนี มันจึงรีบวิ่งตามไปอย่างข้างแคลน อีผีกระสือ มึงหนีกูไม่พ้นหรอก คืนนี้ กูจะฆ่ามึงให้ได้ ผีกระสือนางแวว ลอยพุ่งไปอย่างรวดเร็ว แต่ครั้งนี้ มันกลับลอยตรงไปที่บ้านของมัน ที่กำลังถูกเพลิงเผาผลาญอย่างรุนแรง เมื่อไปถึง มันลอยพุ่งเข้าไปหาทิดสนและอิม ที่ยืนอยู่หน้ากองเพลิง ที่กำลังขาดความระแวดระวัง เพราะไม่คิดว่า ผีกระสือนางแววจะย้อนกลับมา มันเข้ามาทางด้านหลังของคนทั้งสอง ผีกระสือนางแววตรงเข้าไป จู่โจมเล่นงานทิดสนทันควัน ลำคอของทิดสน ถูกกัดเป็นแผลเวอะหวะ ขาดใจตายอย่างทรมาน ไออิม ที่เห็นทิดสนถูกผีกระสือนางแววเล่นงาน ไปต่อหน้าต่อตา มันถึงกับสติแตก หันหลังแหกปากวิ่งหนีอย่างหวาดหวั่นพรั่นพรึง แต่ก็ยังไม่สามารถหลบหนีพ้น จากแรงอาฆาตของผีกระสือนางแววได้ เมื่อมัน ละจากร่างที่ไร้วิญญาณของทิดสนแล้ว จึงพุ่งเข้าใส่ร่างของไอ้อิมอย่างรวดเร็ว ตรงเข้ากัดที่ลำคอของมัน จนเลือดสาดสิ้นชีวิตไปอีกราย อย่างน่าสมเพช เมื่อไอ้อิมสิ้นใจตาย ร่างของผีกระสือนางแวว จึงปลดปล่อยร่างของมัน ค่อยๆเคลื่อนลอยตรงไปที่หน้ากองไฟอย่างช้าๆ มองเข้าไปที่บ้านของตน ที่กำลังถูกเพลิงเผาโชติช่วง ใบหน้าของนางผีกระสือ หลั่งน้ำตาออกมา อย่างอาดูรน่าเวทนา ล่ำร้องออกมาแผ่วเบา
พี่เด่น ลูกแม่ พี่เด่น ลูกแม่
สิ้นเสียงน่าเวทนานั้น ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น อีผีกระสือร้าย ตายซะเถอะมึง ร่างของทิดเข้ม ที่ติดตามมาถึง แหกปากคำรามออกมาอย่างเดือดดาล เมื่อเห็นทิดสนและอิม พลาดพลั้งเสียชีวิตไปแล้ว มันยกปืนขึ้นเล็ง ไปที่ร่างของผีกระสือนางแวว แล้วจึงลั่นไกออกมาอย่างข้างแค้น ร่างของผีกระสือนางแวว ที่มีเพียงส่วนหัวกับลำไส้ กระเด็นกวัดแกว่งเคว้งคว้างไปมา ก่อนที่จะร่วงลงกระแทกพื้น และแน่นิ่งไป เพราะถูกกระสุนปืนของทิดเข้มยิงเข้าใส่ เมื่อเห็นผีกระสือนางแววสิ้นฤทธิ์ ทิดเข้ม จึงก้าวเข้ามาที่ร่างของผีกระสือ เมื่อมาถึง จึงใช้เท้าเขี่ยไปที่ส่วนหัวของมัน เพื่อพิสูจน์ให้แน่ชัด ว่ามันสิ้นฤทธิ์ไปแล้วจริงๆ แต่เมื่อมันใช้เท้าเขี่ยพลิก ไปที่หัวของผีกระสือนางแวว พลันนั้น เมื่อส่วนหัวของผีกระสือนางแวว หันกลับมา ทิดเข้มพลันสะดุ้งผางอย่างแตกตื่น เฮ้ย เมื่อพบว่าใบหน้าของผีกระสือนางแวว กลับเบิกตาโพง จ้องมองมันอย่างอาฆาตแค้น พร้อมสยะยิ้มอย่างน่าสยดสยอง จากนั้น ผีกระสือนางแวว พลันลอยพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ตรงเข้าไปกัดที่ลำคอของทิดเข้ม ที่ยืนแตกตื่นตัวแข็งค้าง แม้มีปืนอยู่ในมือ กลับไม่สามารถใช้งานได้ทันท่วงที ร่างที่ถูกกัดเข้าที่ลำคอของทิดเข้ม ถูกร่างของผีกระสือนางแวว ค่อยๆลากดึงเข้าไปในกองเพลิงอย่างช้าๆ ท่ามกลางการดิ้นรน อย่างทุรนทุรายของทิดเข้ม มันแหกปากร่ำร้องออกมา ด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัว แม้ซุ้มเสียง ที่เล็ดลอดจะผ่านออกมาได้เพียงแผ่วเบา เพราะหลอดลมถูกกัดกระชากจนขาด
ปล่อยกู อีผีกระสือ ปล่อยกู กูยังไม่อยากตาย ปล่อยกู
เสียงแหบแห้งของมัน ร่ำร้องออกมาอย่างโหยหวน และเจ็บปวดทรมาน จากนั้น เมื่อร่างของมัน ถูกลากเข้าไปในกองเพลิง ร่างของมันที่ถูกเพลิงเผาผลาญดิ้นรนไปมา อย่างเจ็บปวดทรมาน เมื่อผีกระสือนางแวว ปลดปล่อยคมเขี้ยวออกจากลำคอของมัน ร่างของผีกระสือนางแวว ก็ถูกเพลิงแผดเผามอดไหม้อยู่ในกองเพลิง แต่ร่างของทิดเข้มที่ดิ้นรน จนพาร่างวิ่งออกมาจากกองไฟได้ แต่ร่างของมัน กลับปรากฏเพลิงเผาโชนท่วมร่าง มันวิ่งออกมาได้เพียงไม่กี่ก้าว ก็ล้มฟุบลง พร้อมๆกับเสียงร้องโหยหวน อย่างเจ็บปวดของมัน ที่ค่อยๆเงียบเสียงลงเช่นกัน และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ขอขอบคุณ ทุกการรับฟังไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ